ครับ เกยกิ๋นก่อ ถั่วเน่าเมอะ แน่ หลายๆ คนก็บ่ปอชอบเต้าใด หลายๆ คนก็เอาใส่แก๋ง ส่วนใหญ่ก็ใส่แก๋ง ใส่หมู่นี้เนาะ ของกิ๋นเมืองเนาะ เหมาะ แต่ผมนี่มักเน่อ นี่ นี่เลย นี่ นัตโตะคนเมือง อ้าว ผมเจอนะ เหมาะ เกยหันก่อ ใผเกยกิ๋นพ่อง นี่ เหมาะแต๊ๆ ครับ ถั่วเน่าเมอะ นี่เปิ้นฮ้องถั่วเน่าเมอะเน่อ นัตโตะ นัตโตะ อันนี้หิงไฟมาละ นี่ นี่ กรอบเกลียว กิ๋นพริกหนุ่ม กิ๋นแล้วกรุณาแปรงฟัน ห้ามไปอู้กับคนอื่น เพราะกลิ่นมันแฮง ก็ขี้แตนเห็นเว้ย นี่ อุ้ยไปเลย เมื่อน้อยนะ เวลาลูกเฮียนมามีกิ๋น กิ๋นข้าวกับถั่วเน่าเมอะ เอาข้าวมาเนียงเนียงเนียง แปะแปะแปะ ถั่วเน่าข้าวบ่ายเนาะ นี่ อันนี้ซื้อมานะครับ ผมได้แป๋งคนเดียว ของป้าแถวบ้าน เพราะเปิ้นเป๋นถั่วเน่าที่รสชาติ การันตีเลยว่า ถ้าประเทศไทยมันกิ๋นกั๋นหมดนะ ผมว่าขายดีนะ บางคนบ่ฮู้จัก นี่ เหมาะ สุดยอด ง่ายๆ ถั่วเน่าเมอะ
เมื่อวันที่ 9 ตุลาที่ผ่านมานี่นะฮะ หลังจากที่มีเรื่อง ทางบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงกรรมการผู้มีอำนาจลงนามนะฮะ จากเดิมเนี่ยหนึ่งคน คนที่ผมเห็นชื่อนั่นแหละครับ ตอนเนี้ยวันที่ 9 ตุลา
เหมาะแต๊นะ
คนใหม่เข้ามาแทน แล้วก็เอาคนเดิมเนี่ยลง ไม่เป็นผู้มีอำนาจลงนามนะครับ ได้ยินมาว่ามีแผนที่จะเอาพนักงานออกภายในสิ้นปีนี้ เกือบทั้งหมด อันนี้ให้เป็นข้อมูล ก่อนออกเขามาช่าง พนักงานเนี่ยมันเข้าๆ ออกๆ ครับ คุณแก้ว มีจำนวนเยอะแต่ว่าอยู่กันไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยเท่าที่ทราบเนี่ย จริงๆ แล้วเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่แทบจะไม่มีช่างประจำ ใช้เป็นช่างสับทั้งหมด ครับ แล้วก็จำนวนสัญญาจริงๆ เนี่ย น่าจะหลักเกิน 500-600 สัญญานะครับ ไม่ใช่แค่ 200-300
ที่ทำกับผู้บริโภค แสดงว่า
ใช่ครับ
มี มีบ้านหรือทางเจ้าของบ้านเขากำลังรอการสร้างบ้าน
ณปัจจุบันก็ยังเหมือนกับมีการยังรับเงินอยู่นะฮะแสดงว่า ถ้าเราไม่แก้ไขเรื่องสัญญาตรงนี้ อาจจะมีผู้เสียหายรายใหม่เกิดขึ้นได้อีก นะครับแล้วถ้าไปดูงบการเงินปี 66 ครับเฉพาะเงินที่เข้าไปที่บริษัทนะครับไม่ได้บอกว่าเข้าไปที่บัญชีคนอื่น มันหลัก1,200 กว่าล้านนะครับ ครับผมต่อปี 66 นะครับ ครับแต่ว่ารายงานขาดทุนเนี่ย100 กว่าล้านของปี 66ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
แต่ทีนี้ประเด็นมันคืออะไรไหมคือ ผมไม่รู้ว่าสมมุติว่าวันนี้เขาจะอ้างหรือเปล่าว่าอ้าวถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ก็ดำเนินคดีไป ไม่มีเงินมาให้นะ คุณจะออกตรงนี้
มันส่วนนะพี่ พฤติกรรมมันจะเป็นพฤติกรรมที่ก่อนที่จะตรวจก่อนที่จะคุยมา
ไม่แต่หมายความว่าถ้าเขาออกมาพูดแบบลักษณะแบบนี้
ถึงตัวเลย
เขาเวทีพูดอย่างนี้ไง
นี่ฟังความเห็นที่น่ารักไม่มีความเห็นก็ไม่น่ารักเลยไม่น่ารัก
คุณลูกความคุณพูดแบบนี้
ไม่คือผม
แพ้เสียงในหัวเหรอ
ไม่ใช่ เราก็ต้องพูดไป
แพ้เสียงในหัวเหรอ
พี่อะไรสู้ได้ผมก็สู้อยู่แล้วอะไรแบบเราฟังแล้วไอ้นี่เรามีทางนี้ก็เราจะพูดมา แล้วของเรื่องนี้เรา เป็นพระของพระตายหน้า จริง
คุณแพ้เสียงในหัวนะ
ผมต้องพูดตามที่ผมฟังนะถ้าข้อเท็จจริง
เดี๋ยวลูกความไปร้องหรอก
ไม่เป็นไร
กินง่ายๆ นี่
เราก็พูดไม่มีปัญหา
เนี่ยหลายคนส่งมาถามว่าสายหยุดเนี่ยหยุดไหม
แกช่วยกันเขาไปคุยเขาก่อนนะอาจจะไม่ได้ทำต่อเลยผู้จัดการผมไม่ไหว
อย่างนี้ก็
ไม่ผมก็
กินเสร็จกรุณาแปรงฟัน
ทำไมว่า แต่
ตอนนี้คุณยังไม่ได้ถอดหมวกทนายความของฝั่ง
ยังไม่ได้แต่งผมก็เป็นที่ปรึกษายังไม่ได้เข้าไปทำอะไรแล้วผมไม่ได้เอาข้อมูลอะไรออกมาเปิดเผย ผมยังไม่ได้อนุญาตอะไร ถ้าเราผมเป็นทนายใครก็คือพูดอะไรไม่ได้เลยผมคงไม่ทำงานแล้วพี่เป็นใบ้แน่นอน
ครับ ท่านผอเอายังไงต่อดีครับเรื่องนี้
คือเรื่องนี้นะครับเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยตอนนี้ ที่มา ครับที่เป็นข้อมูลมาสร้างต่อแล้วก็ไปได้ต่อ นะครับตรงนี้ไม่ต้องไปรอว่า เขาจะหนี้จะต้องมาง้อเขาต้องมาสร้างให้เสร็จนะครับคือสัญญาที่การดำเนินจบมีเขียนบอกเรื่องสัญญาการขายนะครับ สิ่งที่หนึ่งนะครับสิ่งที่สองอะไรที่ทนายข้างบน ฟ้องไปแล้วโอ้โห มันต้องล่าคนที่เกี่ยวข้อง
ห่อ 5 บาทเนาะ
มันไม่ได้มีเจ้าหน้าที่บริษัทอย่างเดียว มีใครที่เกี่ยวข้องในเครือ
ใส่จอผักกาดก็เหมาะ
ทั้งหมด
ใส่จอผักปังก็เหมาะ
ที่มาหมดว่ามีส่วนร่วมครับแกมันสามารถลากเขาได้หมดครับใช่ครับผู้ออกแบบผู้เซ็นอนุมัติใช่
เน่าเมอะ
ถ้าเราจะดำเนินคดี
หม้อเออเมอะ
ที่ชื่อที่อยู่ในนี้ คนต่างๆที่ต้อง ดำเนินคดี
ตี้ไหนลำบอกได้นะครับ
ว่าตรงเนี้ย
เคยกินเหมือนกันนะ แต่ว่าตี้ไหนลำ ตี้ไหนลำนะ
นะครับแล้วลักษณะการก่อเหตุอย่างเดียวทั้งหมด
ของไก่เต้าก็เหมาะ
เชื่อว่าตรงเนี้ย ใครที่ยังไม่ร้องต้องรีบร้อง ร้องแล้วก็ส่งสัญญามาให้สวด้วย นะครับส่งสัญญามาให้หมดเลยสวจะไปดำเนินคดีอาญาที่ท่านไปดำเนินการก็ว่ากันไปนะครับที่กองปราบคดีประกาศคณะกรรมการว่ามีแชร์ผู้คนไหนที่แก้พอ ผิดเราก็ดำเนินคดีทางอาญาไป
ผอครับเพื่อให้เห็นภาพคือตอนนี้ผู้เสียหายมาจากหลายสารทิศ
ครับ
โอกาสกว่าจะรวมตัวกันยังไงดีครับเพราะว่าบางคนก็ร้องที่นครสวรรค์บางคนก็ร้องที่สระบุรีอะไรอย่างเงี้ย
ท่านส่งเรื่องมาที่สคบ OPPD ทั้งหมดท่านไม่ต้องเดินทางหรอกครับท่านไม่เสียเวลาเสียอะไรท่านสแกนเอกสารส่งร้องทุกข์ออนไลน์เดี๋ยวสวขยับต่อ
เหมาะแล้ว
นะครับ
ก็หมายถึงว่าคนที่ยังไม่ได้ร้องก็เข้าออนไลน์
เข้าออนไลน์ทั้งหมด
ร้องออนไลน์เข้ามา
ร้องออนไลน์ทั้งหมดเพราะตอนนี้เรามีมติคณะกรรมการทั่ว อย่างอยู่แล้วว่าบริษัทเป็นฝ่ายผิดแน่นอน นะครับ รีบส่งมาเราก็ดำเนินการต่อได้เลยครับ
แต่นี้มันมีพฤติกรรมอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นข่าว คือบางคนเนี่ยก็จะไปร้องมันเป็นแชร์
ลองที่แต่นี่เห็น
แล้วก็บางทีไปร้องหน่วยงานเขาบ้างมีการไปฟ้องร้องเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผอ.มองไงจะช่วยเหลือทางฝ่ายของตัวผู้เสียหาย
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เขาใช้สิทธิ์เป็นประโยชน์สาธารณะเขาได้ความคุ้มครอง ว่าไม่ให้บุคคลอื่นฟ้องร้อง นะครับอันที่สองเนี่ยจริงๆหน่วยงานเนี่ยเผยแพร่ข้อมูลนี้อยู่แล้ว นะครับเพราะว่าอำนาจของสวเนี่ย คือถ้าเรื่องไหนที่ผ่านมันจะได้แก้ เห็นว่าเริ่มจะมีการละเมิดสิทธิ์สวประกาศแล้วมติเนี่ยมันเป็นมติที่เผยแพร่อยู่แล้ว นะครับที่ผู้สามารถค้นพบได้นะครับในเคสนี้ก็มีเหมือนกันก็สวก็มีเราสามารถที่จะบริษัท การละเมิดสิทธิ
แต่ผู้บริโภคก็เวลาด่าว่าในเรื่องส่วนตัว ครับ เรื่องส่วนตัวเท่านั้นเองเราพูดเนื้อหาส่วนตัวไม่ใช่เราไปทำมึงไอ้มือบาวมึงทะเลาะกับเมียน้อยหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าถ้าใครพูดแบบนี้เขาสื่อไปถึงว่า ผมไม่ใช้คนไทยมันบางทีมันก้าวล่วงไปเอาเฟซบ้านเขาไปแขวนหน้างานเลยนะผมว่า ใช่ครับใช่ครับเราว่าในเนื้อหาผมไม่ให้เป็นเนื้อหา แค่นั้นเองแค่เปิดว่าเอฟเฟกต์แล้วด่าลงมาแล้วก็บางทีเอาเฟซรูปเขามาแขวนเอาไอจีเมียเขามาซึ่ง
อยู่ในกลุ่มเรา
ผมก็อยู่ทีมงานผมก็อยู่หมดใช่ไหมเอาเรื่องไอจีภรรยาอะไรเนี่ยทั้งลูกเต้าเขา เนี่ยไอ้คนพวกนี้ก็อาจจะมีประโยชน์กับเขาแต่ถ้าพูดในเนื้องานเลยท่านผอว่า
ท่านสบายใจได้
ใช่เนื้องานไม่ใช่เราเป็นไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใช่ครับไอ้ที่ผมเห็นด้วยคนจะได้รู้ ว่าเป็นอะไรแต่เราอย่าไปก้าวล่วงเรื่องส่วนตัวแค่นั้นเอง
ผมขออนุญาตสอบถามแทนผู้เสียหายครับก็คือตอนนี้ปัญหาของผู้เสียหายส่วนใหญ่คือต้องการไปสร้างบ้านต่อแต่ว่ามีความกังวลไม่มั่นใจกับบริษัทโมเดิร์นเทรดละอยากจะสร้างบ้านเองแต่ว่ามันไปติดปัญหาอยู่ข้อนึงครับคือบริษัทเนี่ยจะให้ผู้เสียหายทำสัญญาแยก คือในเกษตรเนี่ยจะมีแบบให้นะครับให้เลือกแบบจากของเขาทั้งหมดเลยแล้วก็เอาไปสร้างแต่ทีนี้ก่อนจะทำงานกันเนี่ยจะมีการเซ็นว่าถ้าเอาแบบเนี้ยไปสร้างกับเราอีกหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นยกเลิกสัญญาหรืออะไรก็ตามจะให้เราเป็นคนสร้างเขาจะเก็บค่าแบบ
ติดมือ ข้าวนึ่งติดมือ
7.5% หมายความว่าเกิดบ้านหลัง 5 ล้านก็จะเก็บค่าแบบอีกประมาณ
เอา
380,000 เป็น
หมด
ได้ด้วยเหรอ
มีการฟ้องแล้วด้วยครับมีการฟ้องผู้เสียหายแบบ
เพราะแบบเป็นของเขา
เพราะแบบเป็นของเขาแล้วมีการเซ็นสัญญาไว้ตรงนี้อยากให้ทางสคบ
ลำบากเนอะ
ดูแลด้วย
มันเป็นเรื่องการแบบความรับผิดทีเนี้ยเขาเอาแบบไปใส่ประกาศมันจะขัดประกาศที
เขาแยก
เอาหมด
ฉบับหนึ่ง
อึมอ๋อ